เราคือบริษัทเงินติดล้อ ทำสินเชื่อ ทำโฆษณา ตื่นเต้น เร้าใจ แอคชั่น ตลก แต่ความจริงก็คือ ที่เราทำทั้งหมด ก็เพื่อให้คุณมากู้เงินเรา เราได้ดอก ส่วนคุณได้เงิน แต่เรายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก คือทันทีที่คุณได้เงิน เราอยากให้คุณนั่งนิ่งๆ แล้วคิด คิดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำมากที่สุด จากนั้นอยากให้หาความรู้ แล้วลงมือทำ ทำทีละเล็กละน้อย ทำแบบไม่วอกแวก ทำแบบไม่คาดหวัง ทำไม่หยุด ทำทุกวัน ทำจนเป็นเลือด เป็นเนื้อ ทำแบบก้มหน้าก้มตา ตะบี้ตะบัน และทำมันให้ถึงที่สุด ทำจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง วันที่คุณเป็นอิสระ และเมื่อวันนั้นมาถึง เราไม่อยากให้คุณ กลับมาหาเราอีก